ผีมา
ไปละ
เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วไป
อ่า
Goodbye.
อ่า โอ้
โอ้
ต้องไปซ่อมรถเหรอเราต้องการล้อสี่อันแบตเตอรี่หนึ่งอันเชื้อเพลิงหนึ่งอันคีย์บอร์ด
โอ้ โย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  โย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 
ใช่ผีมาเฮ้ยแม่งมาจริง
ไม่พี
ไปแล้วหูฟังกู
ไม่ไม่กูอีกแล้ว
ไม่
มันไหนมน
ศพใครวะเนี่ย
มีไม้กางเขน
โดอยู่ไม่โว อาติอาซูเด
อา ซูเด จะมาร้องเพลงกันเมื่อกี้เลย
ไม่กูตายแล้ว
ผมเจอล้อแต่ผมเก็บไม่ได้
นั่น
ไม่กูตายแล้ว
มันไม่ใช่น็อตมันไม่ใช่น็อต
ลูกไฟกระพริบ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 
ตายแล้วไปแล้วไอ้มาร์คตัก
น่า
โอ้
ปาก
เกมนี้เขาไม่สอนคนวิ่งเรามีสี่คนเราเอาไฟฉายมาสำรวจบ้านที่มีผีแต่เราไม่รู้จักคำว่าวิ่งเมื่อเจอผี
โอ้มา
วันนี้กูเจอใจเกเรกับศพ
โอ้
ตาย
ในการ
โอ้
มาอยู่กับพวกเรา
กูจะต้องเป็นคน
มาอยู่กับพวกเรา
ไม่
ตาย
ทุกคน
ไม่เห็นจะ
มาอยู่กับพวก
no no
มี
เรา มาอยู่กับพวกเราทุกคน
อ๋อเนี่ยเหรอ
ตาย ตายตาย
no don't touch me
มึงต้องไปห้องเล็กๆอ่ะใช่ลงมาห้องเล็กๆมันจะเจอ
โอ้ผีวาร์ปไปแล้ว
เออ
เรียบร้อย
ถ้าตายหาแล้ว
เย่
<laughs>
อยู่รอดในสิบนาทีเหรอมน
ใช่
มนเงยหน้าขึ้นมาไอ้เหี้ย
ชิบหาย
วิ่ง
เออผีมา
ไปละ
ไม่โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วไป
อ่า โอ้
ตาจีดาจะโทโอสัตบาลเตเตไม่ต้องแดกกูอีผี
โคตร โคตรเอ๋ ใครมันบังกูกูจะเข้าไปแม่งโดนบังเฉย
มากท่ามสวยมากเพื่อน
แม่งมาอยู่ข้างหลังอะรู้ตัวป่ะ
นางรำไอ้เหี้ย
มันอยู่มุมห้องมุมห้องกาลาดอะ
นางรำไอ้เวร กูกูเดินช้ามากนั่น
โอเคมันตายแล้ว
เฮ้ย
โอ้มึงตายแล้วเหรอ
ศพกู ศพกูไม่โกงตัวดี
ตายแล้วเหรอ ออนหน้าสวยๆอืม
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมไม่ได้เป็น
ไอ้ มน
เฮ้ยเย่
ไอ้มนเหรอ
เย่
ไอ้เหี้ยเจ้าของคลิปมาแล้วไอ้ชิบหาย
ไปรีบไปรู้
อยู่ไหน เฮ้ยไม่มี
รีบไปให้หมดเลย
skill warp อ่ะมันไม่มี skill warp
ไม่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 ขาด
ไม่รู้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 
ฮันแน่
จะขี้ขาด
ทำไรเหรอ ฮันแน่ทำไรเหรอ
กูไม่บอกเว้ย กูไม่บอกกูไม่บอก
ฮันแน่ทำไรเหรอทำไรเหรอ
เนี่ย
ถามใครวะถามใคร
ทำไรเหรอทำไรเหรอ
เมียสางหูนี่น่ะมีพลัง คือซ่อนเร้น
ฮันแน่ฮันแน่ทำไรเอ่ย
เอ้ยออกไป
เพื่อ
เอือก
ตายแล้วหนึ่งคนมา
หากูไม่เจอหากูไม่เจอหรอกมน ไม่ไม่มนมึงหากูไม่เจอ
สวัสดีจ้ะ
มนออกไปมน
เขย่าหัวนะเขย่าหัว
มนออกไปไม่
เขย่าหัว จ้าเอ๋ จ้าเอ๋เอาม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 าเดี๋ยวช่วยส่งคอให้
เจอ
มาบคอให้ โยโยโย
ม
โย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  เอาเอาหายไปไหนแล้ววะ
ไป
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ตกใจว่าคนหายไปไหนวะ ตายแล้วไอ้วักตายแล้วตายหมดแล้วเหลือแต่มึงคนเดียวอะ
ฆ่ากูเลย คิวมี
ทรมานก่อน ทรมาน บายบาย มาพวกให้
What the fuck was that?
เฮ้ย <laughs> เจอของดี จับมีด อย่าจับแล้วแทงตัวเองนะไอ้สัส
มันหายไปไหนวะ
เฮ้ย อื้ออื้ออื้ออีแน่อีแน่อีเอา
ไหน ไหน อยู่นี่เองโง่ ไอ้อืมอืม อืม อืมโจ ไม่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 กูเจอขวาน
เอาเอาเอาตายทั้งคู่